ครับก็ขอนำทุกท่านนะครับได้รับชม วี ที อาร์ นะครับ Presentation นะครับของผลงานของท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลงนะครับใน
มือกันพัฒนา
จุดรับรางวัลค่ะนะคะ และจะมีบอร์ดติด คิว อาร์ Code เช่นกันนะคะว่าท่านได้รับรางวัล ขยับ
ครับผมในช่วงนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันยืนสมังคาลัยขอบคุณทุกท่านครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่า
กรรม ก้าวที่ดีนะครับก้าวที่แข็งแรงก้าวไปด้วยกันกับท่าโขลง Run for Life Season สอง หรือซีซั่นสองของเราซึ่งเป็นการ จัดกิจกรรมการออกกำลังกายผมมองว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับพี่น้องประชาชนชาวท่าโขลงของเราเพราะนั้นเราจะเห็นว่าบางท่านนะครับอาจจะออกกำลังกายอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสมาพบปะเจอกัน นะครับเกิดความรักความสามัคคี นะครับสำหรับท่านที่กัน นะครับที่จะออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ สุขภาพพลานามัยของเราสมบูรณ์แข็งแรง นะครับเพราะผมคิดว่า ติดแล้วครับสัตวแพทย์นะครับได้มีเด็กของเราเนี่ยนะครับได้มีโอกาสไปเรียนต่อในชั้น อุดมศึกษานะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวท่าโขลงทั้งหมด นะครับที่ได้ช่วยกันนะครับ
เรียกว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วจะเสียดายที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับยังกลัวว่าจะไม่เห็นท่านครับกล้องเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ นะการันตีว่าต้องได้เห็นสักแวบหนึ่งแล้วตอนนี้นะฮะ
เห็นทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็ค บริเวณด้านหน้านะครับบริเวณหน้าที่เป็น
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ก้าวที่ดีก้าวที่แข็งแรงก้าวไปด้วยกันกับท่าโขง Run for Life ซีซั่นสองเนี่ยนะครับปีนี้เป็นการ จัดครั้งที่สองของเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการ เห็นสุขภาพของพี่น้องประชาชน ชาวท่าโขงเนี่ยมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การพักผ่อนที่เพียงพอเพราะนั้นเราคิดว่าคนที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็มารวมกันในการจัดกิจกรรมปีหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ ร่วมออกกำลังกายเลยเนี่ยก็คิดว่าเราจะไปเป็นก้าวแรกของพวกเขาเพื่อจะให้เขามา ช่วยกันออกกำลังกายเพื่อใครครับเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวชวนครอบครัวชวนเพื่อนบ้านมาออกกำลังกายกันทุกๆคนเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย
ตอนนี้นะครับก็ รออีกสักครู่นะครับเราก็จะปล่อยตัวนะครับ
ถ้าพี่น้องชาวท่าโขลงได้มีโอกาสออกกำลังกายนะครับก็จะทำให้สุขภาพเขาสมบูรณ์แข็งแรงก็จะทำให้เทศบาลเมืองท่าโขลงเนี่ย
ตรงนี้ เพื่อไป
ก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปนะครับทั้งในเรื่องของสุขภาพสติปัญญา
ที่เรา
รวมถึงการประกอบอาชีพต่างๆ
เดินวิ่งกันในเช้านี้
อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้เนื่องจาก
วิ่ง
เป็น
บริเวณประตู
ปีที่
นะครับจุดนี้นะครับในเทศบาลท่าโขลงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
พระบาทสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ย
วิ่ง ซอยเอราวัณสามสิบแปดครับ
นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จสวรรคตเพราะฉะนั้นเรา
สุดซอย แล้วก็เลี้ยว
มีการจัดทำพิธี
ถนนเอราวัณสี่สิบนะครับแล้วก็
ถวายอาลัย นะครับให้กับ
ตรงไปสุดซอยเลี้ยวขวาเข้าท้ายซอยเอราวัณ
พระนางเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับ
ยี่สิบเก้าก็เสร็จเรียบร้อย
เป็นสิ่งที่ตั้งใจของพวกเราคิดว่า
ก็เลี้ยวขวาเข้าซอยราชส
ในโอกาสหน้าเราก็จะจัด
ไปถ่ายซอยสามนะครับตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นชัย
แบบนี้อีกนะครับในส่วนอีก ผลที่คาดได้ว่าได้รับเนี่ยนะครับเนื่องจากสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว
ก็จุด จุดปล่อยตัวอยู่ตรงนี้นะครับรวม
เราอยากเห็นความสามัคคีความรักของพี่น้องชาวท่าโขลงทั้งหมดจะเห็นนะครับวันนี้เรามีผู้ลงทะเบียนประมาณ
จุดเส้นชัยของเรา ก็อยู่ที่ ก็วันนี้นะครับมีผู้มาร่วม ลงทะเบียน wristband นะครับ
ร่วมหมื่นคนนะครับเก้าพัน คนเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนมาเยอะแยะมาก
เรา wristband ไปแล้วประมาณสี่พัน กว่าเส้นนะครับสี่พันกว่าเส้นนั่นแสดงว่าผู้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้
นะครับก็จะเป็นภาพที่สวยงามภาพประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวท่าโขลงของเราครับ
นะครับทั้งมาเข้าร่วมกิจกรรม
ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
เดินหรือวิ่งของเราเนี่ยนะครับ
อย่างนี้ตลอดไปครับขอบพระคุณครับ
จนครบเส้นทางห้ากิโลเมตรและ
ท่านนายกครับ
มีโอกาสได้สวยมาก นะครับแล้วก็มีทั้ง บุคคลที่ไม่มีชื่อและทั้งมีลูกด้วยนะครับมาร่วมสร้างกิจกรรมครับสำคัญมากที่สุดเลยครับ wristband ของเรานะครับจะเป็นหลักฐานที่ยืนยันตัวตนว่าท่านมาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้และที่สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่ของเราจะประกาศผลว่า
แรกเลยค่ะ คนเดิมแน่นอนนะคุณคุณ
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์
ค่ะเป็น New พี บี ไหมคะ โอ้ New พี บี จริงๆค่ะ New พี
เก่งม
นะคะ คนที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คนที่สองนะครับ
พี่เอกคะคนที่สองใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ New พี บี ไหมคะ New พี บี ไหม อ่าโอเคค่ะ
ทำลายคนเดิมด้วย คนเดิมด้วย นะครับ
ความรู้สึกในการจัดงานครั้งนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ่อถนนโอเคครับไม่ซับซ้อนวิ่งง่าย
ทุกอย่างเพียบพร้อมครับ เดี๋ยวจะอยู่ร่วมงานต่อไหมครับ
อยู่ครับ
แล้วพี่หน้าจะมาร่วมอีกไหมครับ
มาครับอยู่ใกล้
โอ้อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วพี่ครับพี่หน้ามาอีกไหมครับ
ๆมาครับ
อ่ามีอะไรจะฝากถึงนักวิ่งหน้าใหม่ที่จะเข้ามาร่วมในครั้งนี้ไหมครับ
วิ่งเป็นประจำทุกวันครับจะจะช่วยดูแลสุขภาพ ไม่เครียดตลอดเวลาครับทำงานไม่เครียดก็ออกกำลังกายตอนเย็น
พี่สิงห์มีเหรอพี่สิงห์
แล้ว
ท่านนี้ไม่มีเสื้อนะแต่ร่วมร่วมสนุกกับเรานะครับ ร่วมสร้างสุขภาพกับเรานะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอาตัวมือแล้ว
โอ้โหเริ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ได้อยู่ครับยังได้อยู่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว รองเท้าแดงมาเลยฮะ โอ้มากับสทอุดมครับ